ครับ
มรดกของเผด็จการ ถ้าจะมีอยู่ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยมันคือเรื่องไหนบ้างอาจารย์ หรือว่าอาจารย์อยากจะโละทั้งทั้งทั้งลำไปเลยติมันทั้งหมดเลยอ่า
ไม่ความจริงกลไกที่เขาตั้งใจทำไว้ตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์นะก็เป็นความตั้งใจดี
ครับ
แต่ปัญหาคือเรื่องที่มา
อืม
นะครับคือถ้ามันยึดโยงกับผู้ยึดอำนาจเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็น ยากที่จะทำให้คนที่จะเกิดความเชื่อมั่น
ครับ
เรื่องเอ่อความ เป็นกลางเป็นอิสระไม่มีอคติ อะไรต่างๆคือมันจะมันจะเชื่อมโยงไงกับการยึดอำนาจ นะครับแล้วก็ในช่วง
มันมันไม่แยกมันไม่แยกเนื้อหาได้บ้างเหรอฮะอาจารย์
มันอย่างนี้มันอย่างนี้คุณ
เนื้อหามาตรานั้นมาตรานี้ว่าด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
พูดได้หมดแหละแต่เราพูดภาพรวมไง
อืม อืม
ว่าปี สี่สิบ เนี่ยเขาให้สวที่ประชาชนเลือกโดยตรงเป็นคนเลือกมันก็ยึดโยงกับประชาชน นะครับจะมีข้อคอรหาเป็นสภาสามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่เชื่อมโยงกับบ้านใหญ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าก็มาจากประชาชนเลือก นะสวเนี่ยมันก็มีคำอธิบาย ในทางรัฐธรรมนูญว่านี่เป็นระบบที่อเมริกาก็ใช้แล้วก็ได้ผลดีพอสมควรอะไรเงี้ยแต่ว่าในระบบ พอสวเนี่ยท่านมาจากคสชเลือกอ่ะท่านจะอธิบายยังไงอ่ะ
อืม
ว่ายึดโยงกับประชาชนยังไงครับ
อืม
แล้วมั่นใจได้ไงว่าไม่ใช่คนของคสช คือคือตอนนี้สวของคสชนะก็หมดวาระไปแล้วนะครับเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาก็มีสวชุดใหม่ แต่สวชุดใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงมาจากการเลือกกันเอง ซึ่งการเลือกกันเองเนี่ยนะครับไม่นับว่าเป็นการเลือกตั้ง
อือฮึ
เพราะการเลือกตั้งมันต้องเป็นสิทธิแก่ประชาชนเป็นการทั่วไป
อืม
ต่อให้เรามีความหวังว่าสวชุดใหม่ท่านท่านจะไม่เหมือนเดิมนะอย่างน้อยก็มาจากการเลือกกันเองเนี่ยเปิดกว้าง ใช่ไหมเปิดให้คนสมัครเข้ามาได้อะไรแบบนี้แต่ว่า สิ่งสำคัญมากเลยคือต่อให้คสช.ไม่อยู่แล้วสวของคสช.ก็หมดเวลาไปแล้วแต่สิ่งที่สวของคสช.ท่านเลือกเอาไว้ ยังอยู่กับเราไปอีก อีกนานเท่านาน
อืม
อันนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะครับแล้วเหตุผลที่ ทำไมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเนี่ยนะครับ ทั้งๆที่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล
ฝ่ายค้านด้วย
ฝ่ายค้านด้วยพรรครัฐบาลหลายพรรคก็พูดเรื่องนี้ใช่ไหม
ครับ
อือฮึ
ทำไมถึงขยับยาก
อืม
ก็เพราะว่าพูดตรงๆนะครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญ หนึ่ง สองคือตัวรัฐธรรมนูญด้วยเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจารย์มีชัยเขาวางกลไกอีกอันนึงครับ ถ้าหากเป็นเรื่องการแก้ไขเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระหรือแก้ไขเกี่ยวกับที่มาเอ่อเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยังจะมีสสรต้องแก้รัฐธรรมนูญ เนี่ยเรื่องของหน้าที่อำนาจองค์กรอิสระ นะฮะศาลรัฐธรรมนูญด้วยและการแก้เรื่องเอ่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งการมีสสรอยู่ในนั้น รัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยคือหกสิบบอกว่าต้องไปทำประชามติก่อน ซึ่งถ้าอ่านดูเนี่ยผมก็เข้าใจว่าต้องทำสองครั้ง คือ พอแก้พอร่างสสรสมมตินะฮะจะมีสสรพอร่างสสร เสร็จปุ๊บ นะครับก็ต้องทำประชามติซะก่อนแล้วถึงค่อยนำขึ้นทูลเกล้าประกาศใช้แล้วก็มีสสรสสรก็มาร่างฉบับใหม่ร่างเสร็จก่อนประกาศใช้ก็ทำประชามติอีกทีก็คือสองครั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านไปเติมให้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนเสนอร่างให้มีสสรเนี่ยแก้ไขเนี่ยต้องทำซะก่อนเขาว่าง่ายคือมันก็เลยทำให้มันยากเข้าไปอีก
อืม
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยพรบประชามตินะครับก็ยังไม่ผ่านวุฒิสภา
ครับ
ดังนั้นทำให้เลยเข้าใจได้กำลังว่าพรรครัฐบาลอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะมันมีเรื่องเร่งด่วนนะ
อืม
อืม
ที่จะรอ สองสาม ปีมันไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เลยต้องมาแก้รายมาตรากันก่อน
ครับ
แต่สิ่งที่ควรจะทำคือต้องไปเร่งฮะ
อ่ะ
สิ่งที่หาเสียงไว้คือจะมาสังคายนาทั้งหมดเนี่ยต้องเร่ง
อืม อืม
ตรงเนี้ย
ก็สรุป
ทำพอมีประเด็นรายมาตราออกมา แล้วไม่มี การสื่อสารหรือคำอธิบายกับไอ้เรื่องการร่างใหม่ ดูจะเงียบๆไปเนี่ยก็เลยเกิดคำถามเยอะเป็นธรรมดา
อ่ะ